เหมือนหมากับแมวไม่ค่อยอยู่ใกล้กันเพราะมันสาบกลิ่นกันอ่ะอ่ามันจะทะเลาะกันมันกลิ่นสาบสัตว์เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยนะคะจัดการกลิ่นสาบสัตว์ให้มันคอม p r o m i s e ขึ้น หมากับแมวจะไม่ทะเลาะกันคนกับหมาก็จะอุ้มกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันนะคะเราอุ้มแมวเราก็จะไม่มีไม่ได้ไม่ได้กลิ่นสาบแมวอ่า ตัวนี้อาจัดไปค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ อีเจ อีพลันอีพลันนี่อีไปอีพลันอีเจพลันบอกว่าฉีดฮามุยฉีดฮามอยจะหอมไหมคะ รุ่นเจนี่ยังมีอยู่เหรอ มันต้องแว็กให้เกลี้ยงแล้วจะให้มันอยู่มันรกทำไมแว็กให้เกลี้ยง ฉีดฮามุยฉีดฮามุยมันจะหอมไหมคะวะสันวายรุ่นนี้จะทิ้งเป็นป่าดงดิบไม่ได้นะคะแว็กให้เกลี้ยงเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันรกรุงรัง <laughs> ถางเลย <laughs> อุ้ยเจ๊จะเก็บไว้ลักลกลุงรังทำไมรุ่นนี้แล้วถางเลยค่ะ <laughs> โอ้ยรุ่นนี้ ถางค่ะ แหม